จับปลาด้วยตัวของประชาชนเอง ถ้าเรา มียุทธศาสตร์ มีความอดทน ในขณะที่คนอื่นเกจิอาจารย์กูรูการเมืองอาจจะมองข้ามเรา อันนี้ผมบอกแกว่าจะกลายเป็นจุดแข็ง การที่คนอื่นก็มองข้ามเรามันจะกลายเป็นจุดแข็งแบบตายอยู่ ที่ถ้าเราอดทนพอมีความมั่นใจแบบเงียบๆหาเสียงอย่างแม่นยำ ไปพื้นที่ที่เป็นพื้นที่จุดแข็งของเราตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่สมัยก้าวไกล เขตหนึ่งเขตอำเภอเมืองนี่ก้าวไกลคะแนนบัญชีรายชื่อ 42,000 นะบอกไว้ก่อนนะพี่น้อง ไอ้เขตสี่สำโรงกับวารินชำราบนี่ก็เกือบ 40,000 นะบอกไว้ก่อน ไอ้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์รวมกันตอนเป็นก้าวไกลนั่นน่ะมันก็ 300,000 กว่านะ ไอ้นายกคนเก่าได้ 280,000 นะ ถ้าพี่น้องประชาชนเปิดใจมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆทำอย่างที่เคยทำได้ในสมัยที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกก้าวไกล มาใช้เสียงกัน 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนคราวที่แล้ว มันก็สู้ไหวอยู่ แต่ถ้าเหมือนตอนเลือกตั้งอบจปี 63 ที่นี่ มา100 คนมาใช้สิทธิ์อยู่ 60 กว่าคนก็แน่นอน ว่านายกน้อยของผมต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าเป็นเหมือนพื้นที่อื่นๆที่เป็นการเลือกตั้งแบบท้องถิ่นแบบนี้แล้วนายกชิงลาออกก่อนอันนี้นี่คำพูดของเลขากกต.ให้สัมภาษณ์ไว้ ว่าพอมันต้องเลือกสองรอบประชาชนก็อาจจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงน้อยหน่อย อย่างล่าสุดในพื้นที่อีสานด้วยกันไม่ว่ากันเข้าใจว่าต้องเสียสละและต้องเดินทางเป็นวันมาใช้สิทธิ์อยู่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถ้าหากมี ประชาชนบอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจที่มีงบประมาณ 1,000 ความสำคัญกับพวกเขาโอกาสที่นายกน้อยจะได้ก็มีน้อยนิด แต่ถ้าประชาชนรวมตัวกันและเปิดใจ เราสู้ไหวแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้ววันที่ 22 มันก็ยังมีเวลา วันนี้วันที่ 7 เดี๋ยววันที่ 20 ขอกลับมาอีกทีหนึ่งพี่น้องอุบลอนุญาตไม่อนุญาต ถ้างั้นเดี๋ยววันที่ 20 โค้งสุดท้ายขอกลับมาช่วยหาเสียงอีกทีเรายังมีเวลา
หันหลังแบบนี้
ใจเย็นๆใครที่ตัดสินใจบอกเลือกยังไงก็พรรคส้มผมขอกราบขอบพระคุณเป็นเกียรติอย่างสูง ขอบคุณมากครับลองดูว่าฟังกูอยู่หรือเปล่า เป็นเกียรติอย่างสูงที่เคยให้กับพรรคก้าวไกลมา และส่งต่อให้กับพรรคประชาชนและส่งให้กับนายกน้อยพี่ชายของผมคนนี้ แต่อย่างไรก็ถ้าท่านยังไม่ได้ตัดสินใจ ผมอยากใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ และเชิญชวนให้พี่น้องชาวอุบลที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ผ่านไลฟ์ทางบ้าน ว่าถ้าผมจะไม่ผิดวันที่ 10 ธันวาหรือ 11 ธันวาช่วงนี้จะมีการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัครทั้ง 4 คนผ่านรายการไทย PBS วันนั้นพี่น้องค่อยเริ่มตัดสินใจก็ได้แล้วฟังนายกน้อยของผมว่ามีวิสัยทัศน์ที่มันแตกต่างหรือไม่ อย่าเพิ่งด่วนสรุป ว่าหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ชนะไปแล้ว อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าหมายเลขนั้นหมายเลขนี้เป็นมวยรองไม่มีโอกาสปะโถไม่เคยฟังเพลงไม่เป็นรองของค็อกเทลเหรอ ในหัวนี่มันทำอยากจะร้องออกมาแล้ว แต่กกต.ก็บอกว่าห้ามรื่นเริงเดี๋ยวผิดกฎหมายเดี๋ยวตกหมาตายเสียก่อนเลยไม่สามารถร้องให้พี่น้องฟังได้ เดี๋ยวจะลองถามพี่ชายของผมดูว่าธนาธรมาที่หน้าจะร้องหรือเปล่า ร้องไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไร เราจะแพ้จะชนะเป็นเรื่องของอนาคตทุกวันนี้ขอสู้เต็มที่อย่างเดียวเพื่อที่จะแสดงวิสัยทัศน์ให้กับพี่น้องชาวอุบลได้ดูถ้าท่านตัดสินใจแล้วผมขอขอบคุณอย่าลืมมีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกมี
เดี๋ยวพี่น้องยังไทยนะ
พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวปราศัยกันเลยครับพี่น้อง ปราศัยกันเลยครับ หลังจากปราศัยมีเวลาเต็มที่ในการถ่ายรูปครับพี่น้อง ขอเวลา คุณพิธาได้ขึ้นเวทีปราศัยนะครับเดี๋ยวทักทายพี่น้องกันไว้เราขึ้นเวทีครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากปราศัยแล้วพี่น้องมีเวลา หลายมากครับ ทักทายกันหน่อย ฮักพี่ไหนครับฮักพิธา เลือกเบอร์2ฮักพิธาเลือกเบอร์ เพื่อให้พรรคประชาชน เขาได้พิสูจน์ผลงานเพื่อพิธาจะได้มาช่วย เอานโยบายดีๆที่หาเสียงไว้ ทำเพื่อประชาชนคนไทยเอา ไปไหมครับ
เอาว่าไงครับทุกคน นี่ครั้งแรกเขาให้มาปราศัยไม่มีไมโครโฟนเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ พี่โน้ตหลายๆเหมือนกันโอเคแป๊บหนึ่งนะ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอ้าวไหนขอเสียงคนอุบลตบมือดังๆยาวๆให้นายกคนต่อไปของพี่น้องนายกน้อยหน่อยแล้วสู้ๆนะกันหน่อย เป็นนายกน้อย ที่จะมาเป็นนายกอบจ.ให้กับคนตัวเล็กตัวน้อย เขาบอกมาว่า ผู้ช่วยหาเสียงกันตัวดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ใช่ช่วยหาเสียงแล้ว ผมบอกมาทั้งทีต้องให้มาเยี่ยมถิ่นที่นี่หน่อยตลาดพุ่มพวงของแก แสดงให้เห็น ว่าพรรคประชาชน เลือกคนที่เป็นคนที่เป็นตัวแทนของพ่อค้าแม่ขายคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นนายกน้อยที่ทำงานเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ใช่นายทุนอย่างแน่นอนครับพี่น้องฟันธง ผมเลยลงมา ช่วยตามหาชัยชนะให้กับหมายเลข2เลือกตั้งครั้งนี้วันที่ 22 ธันวาคม เนื่องจากนายกคนเก่า ลาออกไปก่อน เลยจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งนายกอบจ.1 วัน เลือกตั้งสอบจ.อีก1 วัน ต้องรบกวนพี่น้องให้ไปเลือกตั้ง2 ครั้ง ครั้งแรกเลือกตัวนายกวันที่ 22 ธันวากาหมายเลข กาหมายเลข จำง่ายๆไม่ต้องจำเบอร์อื่นลืมเบอร์อื่นทิ้งไปเลยพี่น้อง 22 ธันวาก็ต้องกาเบอร์2ง่ายๆแค่นี้แค่นี้พี่น้องจำได้พอ ต่อมา อีกครั้งหนึ่งก็ต้องไปเลือกอีกทีวันที่1 กุมภาพันธ์ ก็โชคดีเหมือนกันเพราะเดี๋ยวผม ต้องกลับอเมริกา เนื่องจากที่อเมริกา มหาวิทยาลัยเปิดมีโอกาสได้ไปช่วยพรรคประชาชนหรือเขาต้องการให้ไปช่วยหาเสียงอบจ.จังหวัดอื่นเหมือนอย่างที่อุบลหรือไม่ แต่อุบลครั้งนี้ผมถือว่าเป็นโชคดีของผม และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับพี่น้องชาวหัวเรือที่นี่ เพื่อที่จะบอกเล่า 90 ให้พี่น้องได้ทราบว่าเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องครับ และจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าพรรคประชาชนถ้านายกน้อยได้ขยับจากรองนายกมาเป็นนายกของพี่น้องประชาชนสักทีถ้าเป็นแบบนี้ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง จากรองนายกมาก็หลายปีถึงเวลาเป็นนายกกับเขาสักทีหนึ่ง และพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่แกดูแลมาตลาดพุ่มพวงหัวเรือเพื่อชุมชน แกทำมาหลายอย่างเป็นเกษตรกรทำเกี่ยวกับโคเนื้อทำเกี่ยวกับพริกเข้าใจหัวอกของคนตัวเล็กตัวน้อยพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรหรือแม้กระทั่งแรงงาน พอเขาเป็นนายกอบจ.เมื่อไหร่ มีประสบการณ์ในการบริหารเศรษฐกิจธุรกิจมาก่อน เป็นรองนายกมาก่อนเลือกเขาวันที่ 22 ธันวา 23 ธันวาทำงานได้เลยครับพี่น้องครับ และที่สำคัญพอเคยเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยบริหารตลาดทำอะไรพวกนี้มาก่อนก็เข้าใจ ตอนนั่งรถมาด้วยกันแกเล่าให้ฟังว่า งบของอบจ.ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆครับผู้ช่วยหาเสียงพิธา งบปีหนึ่งมันก็ตั้ง 1,600 ล้านบาทผมก็ถามไปว่าพี่น้องชาวอุบลอยู่ที่นี่นี่เศรษฐกิจแร้นแค้น หนี้สินเยอะแยะ อบจ.มีหน้าที่ช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับการพาณิชย์เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้างหรือไม่ แกก็เอางบมาให้ผมดูว่ารายจ่าย 1,600 ล้านที่เป็นภาษีของประชาชน เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของท่านเป็นน้ำตาของท่านที่กลายมาเป็นภาษีให้นายกอบจบริหารท้องถิ่นในพื้นที่ที่มันลำบากขนาดอุบลราชธานีเมืองที่มีความสำคัญกับประเทศไทยขนาดนี้ประชากรเป็นอันดับ3ของประเทศขนาดเป็นอันดับ5ของประเทศไทยแต่เรื่องเศรษฐกิจนั้นเรื่องรายจ่ายนั้นเรื่องความเหลื่อมล้ำนั้นสูงเหลือเกินอบจนี่พอจะทำอะไรได้บ้าง ในระหว่างที่รอให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลในปี 2570 นายกน้อย ตำแหน่งแกด้วยและชื่อแกด้วยเนี่ยชื่อนายกน้อยเหมือนกัน นายกน้อยพ่อบ้านของคนอุบลสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากลำบากในด้านเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนอย่างไรได้บ้าง ผมก็บอกกับแกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้งบจำนวนมาก 1,600 ล้านเป็นอะไรบ้าง เป็นเรื่องเกี่ยวกับซ่อมถนนที่ทุกคนพูดมาเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินมาจากกรุงเทพมหานครแวะไปที่สำโรงไปที่มหาวิทยาลัยอุบลนั่งรถมาที่นี่ทุกคนบอกถนนอุบลนี่ซ่อมตลอดทั้งชาติทั้งปีไม่มีวันเสื่อมคลายอันนี้นี่มันจริงไม่จริงครับพี่น้องในขอเสียงหน่อยดิ งบประมาณไปอยู่กับการซ่อมถนนไปอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับการโยธามากมายทำไมเราไม่มาลงทุนกับมนุษย์ ลงทุนกับประชาชนลงทุนกับคน เขาก็บอกกุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นงบการศึกษามันก็สูงอยู่รวมๆกันก็น่าจะ700-800 ล้านจาก 1,600 แต่ถึงอย่างไรจำนวนหมอที่อุบลราชธานี700 กว่าคนมันก็ยังไม่เพียงพอกับพ่อแก่แม่เฒ่าที่อยู่ในชนบท เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ทั้งที่มีพื้นที่การท่องเที่ยวมากมาย รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความยากลำบากเป็นอย่างยิ่งเขาจึงมีความมุ่งมั่นบอกว่าตอนเป็นรองนายกก็พยายามอยากจะยึดโยงกับประชาชนช่วยกันแก้ปัญหาดูแลกองสวัสดิการให้กับประชาชนมา ตอนนี้บอกขอเป็นนายกอบจด้วยตัวเองลงมาได้หมายเลข2อยู่ระหว่างขั้วใหญ่ระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข3ผมบอกไม่เป็นไรถ้าประชาชนชาวอุบลเปิดใจ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ว่าครับ ให้เขาเป็นตาอินกับตานาเราเป็นตาอยู่ ที่ไม่ได้เอาพุงปลาไปกินเองแต่จะเอาพุงปลามาให้ประชาชนแล้วจะ
ตำบลหัวเรือ พี่น้องอุบลราช ถือว่าเป็นมือที่พี่น้องเฮา ได้สัมผัส พิธาโตเป็น ถือว่าเป็นขวัญใจ ของมหาชนพี่น้องคนอุบลราชธานีเฮา น้องเฮาสิได้ถ่ายรูปร่วมกันอย่างเต็มที่ครับพี่น้องครับ บ่ต้องรีบร้อนด้วยครับพี่น้องครับ เวลานี้คือเวลาของประชาชนครับพี่น้อง ขอเสียงคนฮักพิธาอีกครับ ขอเสียงคนฮัก
คนเยอะมากจ้ะทุกคน
ของอีกนะครับ ฮักกันแล้วฮักกันเลย ฮักกันแล้วฮักกันตลอดไปครับ ฮักกันแล้วอย่าลืมเบอร์2เลย ต้องขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ มื้อนี้ถือเป็นวันแห่งความสุขครับ เป็นวันที่เฮาสิสร้างประวัติศาสตร์ ของการเปลี่ยนแปลงอบจ.อุบลไปนำกัน มื้อนี้พี่น้องมาแสดงพลังร่วมกันครับ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง 22 ธันวากาเบอร์2ครับ
โอเคจ้ากลับบ้านนอน
นี่สีอยู่อ่ะ
พี่น้องบ่ต้องฟ้าวด้วยครับ ได้ถ่ายรูปกับพิธาทุกคน มื้ออื่นเฮามีเวทีอีก3เวทีครับอยู่ที่อำเภอตะการพืชผล อยู่ที่วัดม่วงเดียดนะครับเวลาประมาณ4 โมงเช้าฮอดเที่ยง อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ตะการอยู่วัดเทียมครับบ้านม่วงเดียด10 โมงฮอดเที่ยง อยู่อำเภอพิบูลครับ อยู่ข้างบิ๊กซี เวลา 13 นาฬิกาฮอด 12 นาฬิกาครับ แล้วอยู่วลินครับ ตรงบริเวณคลองชลประทาน เวลา4 โมง
ประชาชนทะลักเข้าไปแล้วนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ
ขอเสียงคนพิธาอีกเทื่อนึง แสดงว่าพี่น้องฮักอีหลีครับ
เริ่มมากันแล้วครับเริ่มมากันแล้วนะครับ
ขอบพระคุณ หลายๆครับ มึงพ่อกันเด้อครับอาการครับยัง อยู่ที่บ้านเมืองเดียงอำเภอตะการพืชผลคางหนองคุเลครับ
โอเคค่ะแกกำลังเดินมาแกกำลังเดินมาครับแกกำลังเดินมานะคะ
แล้วบ่ายโมงครับทอดบ่ายสองอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสักนะครับอยู่ด้านทิศตะวันตกบิ๊กซี
กำลังเดินมาครับ
คุณมั่งสาหาร แล้วเวลา16อาหอด18 นาฬิกาครับอยู่ที่ข้อชลประทานอำเภอวารินชำราบครับฝากพี่น้องเฮาขึ้นฮักพิธาไปพ้อกันครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ เบาๆนะคะทุกคนแหวกทางนิดนึงนะคะพี่ทีมเดินไม่ได้นะคะร้อนมากเลย ถ่ายแล้วถอยนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณครับพี่น้องทุกท่าน ที่มาฟังปราศัยในมือนี้ครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยครับ เดี๋ยวพ่อกันใหม่ พิธาสิมาอีกรอบที่สองครับ เดี๋ยวเข้าสีแจ้งพี่น้องทั้งเพจ
ขอทางหน่อยนะครับ
ทั้งสื่อในเพจอีกทีนึงด้วยครับพี่น้อง นะครับท่านใดมือนี้ ถ่ายยังไปท่านในถ่ายรูปเอาอีกโอกาสมารอบที่สองพ่อกันใหม่ครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ
ได้ แล้วขอบคุณมากแม่ เดี๋ยวมาอีกจ้ะพรุ่งนี้ก็ยังอยู่แม่ ยังอยู่บนพรุ่งนี้อีกเดี๋ยว20มาอีกนะ
ไปแล้วนะครับทุกคนแกไปแล้วนะคะ
ตรงนี้ก่อนแม่ตรงนี้ก่อนออกไม่ได้ออกไม่ได้อย่าเบียดคุณแม่มานะอย่าเบียดคุณแม่มาอย่าเบียดคุณแม่มา พอ ขาดครับ ไปกันไปกัน
โอเค
ได้ไหมได้ไหม พอแล้วนะครับเดี๋ยวขอสื่อสัมภาษณ์นะครับ นี้นะ ก็สนุกคึกคักมากครับแล้วก็ได้มาพบปะกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งแรกที่มาเนี่ยน้ำท่วมวารินชำราบ62แล้วก็มา65ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนเลือกตั้งเนี่ยก็พี่น้องประชาชนก็ได้ให้ความไว้วางใจกับก้าวไกลมาเยอะถึงแม้ว่าจะไม่มีสสเขตวันนี้ก็ได้กลับมาระลึกความหลังแล้วก็ได้มาเปิดตัวนโยบายหาเสียงของเบอร์2แล้วก็มาชวนกันไปเลือกตั้งกันเยอะๆวันที่ 22 ธันวาคมของพรรคก้าวไกลได้หมายเลข2ครับ
วันนี้ความมั่นใจขนาด
ก็มั่นใจในศักยภาพเพราะว่าเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆจากตอนเป็นอนาคตใหม่ได้แสนกว่าขึ้นมาเป็น180,000แล้วก็ในบัญชีรายชื่อเนี่ยก็300,000 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีศักยภาพพอสมควรแต่ยังไงก็ตามมันก็ต้องใช้เวลาที่เหลือจนถึงวันที่ 22 เนี่ยให้ประชาชนกลับมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆอันที่หนึ่งแล้วก็หวังว่าประชาชนจะเปิดใจให้กับ ขั้วใหม่ทางการเมืองถึงแม้ว่าจะดูว่ามีเหมือนกับขั้วใหญ่ทางการเมืองชนกันแต่ก็มีโอกาสที่ให้ประชาชนเลือกระหว่างขั้วใหญ่ที่อาจจะเป็นคนคุ้นเคยกันกับขั้วใหม่อย่างพรรคประชาชน
เราเอาโมเดลที่ขอนแก่นมาเทียบยังไงกับอุบลไหมฮะ
ขอนแก่นเหรอครับ
ขอนแก่น
อ๋อคงไม่ได้เกี่ยวกันครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปบริบทก็ต่างกันไปจำนวนประชากรก็ต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องลงรายละเอียดให้เป็นของอุบลอุบลก็คืออุบลไม่เหมือนกับที่อื่นแล้วก็ต้องให้เกียรติประชาชนด้วย
เมื่อกี้บอกว่า ปี 70 เนี่ยยังพูดเหมือนว่ายังจะขอเป็นรัฐบาลอยู่
ก็พยายามเต็มที่ด้วยความจำเป็นที่ว่าจะได้มีอำนาจแล้วก็งบประมาณในการแก้ไขให้กับปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ก็ยังมั่นใจนะครับว่าการทำงานของหัวหน้าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินั้นก็คงจะมีเวลาอีก 2-3 ปีในการที่จะพิสูจน์ให้กับประชาชนเห็นในความพร้อมในการเป็นรัฐบาล
แล้วการมาครั้งนี้ทักษิณเขาจะมาวันที่ 10 วันที่ 10 11 เนี่ยเราถือว่าเรามาทับ มาตัดไม้ขุดน้ำไว้ก่อนไหม
ก็ เวลาของพิธาก็เวลาของพิธาเวลาของคุณทักษิณก็เวลาของคุณทักษิณก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ
แล้วมีอะไรที่มันทำให้เราหวั่นไหม
ไม่มีครับก็
ถ้าทักษิณมาเนี่ยนะ
ไม่มีครับทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกการแข่งขันยิ่งแข่งขันกันเยอะว่าความโปร่งใสในการทำงานของแต่ละเบอร์วิสัยทัศน์ในการแต่ละเบอร์ก็ใช้โอกาสนี้ในการเชิญชวนเลยว่า 10 ธันวาเข้าใจว่าทางไทย PBS จะมีการประชันวิสัยทัศน์หรือการดีเบตการของ ว่าที่ผู้สมัครทั้ง 4 เบอร์ก็ให้ประชาชนติดตามดูตอนนั้นแล้วก็จะได้เห็นว่าการแข่งขันทางความคิดการแข่งขันทางการทำงานนั้น ประชาชนจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะได้มีประสิทธิภาพในการทำงานของแต่ละพื้นที่
แต่รัฐบาลชุดนี้มีแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ว้าแดงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพม่ายิงเรือไทยเนี่ย นะท่านคิดยังไง
ก็คงต้องมีหลักการที่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับ การต่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านว่าทำยังไงที่จะแสดงให้เห็นว่าหลักการของการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือทางเกี่ยวกับชายทะเลเนี่ยมันมีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่แล้วก็ความไม่เข้าใจกันเนี่ยก็ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับการทูตเข้ามาพูดคุยเจรจากันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียงลำดับความสำคัญว่าปัญหา 1 2 3 4 5 ในการแก้ไขปัญหาในแต่ละวันที่เราคาดเดาไม่ได้เนี่ยจะบริหารจัดการยังไงเพราะว่า ในช่วงที่มันเป็นฤดูฝนมาก่อนนะพี่นะฤดูฝนเสร็จแล้วก็ฤดูฝุ่นต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็จะได้จัดการกับปัญหาได้รวดเร็วทันการมากขึ้น
ครับกรณีเรือไทยตอนนี้ก็ยังช่วยคนไทยออกมาไม่ได้
ครับ
ท่านคิดยังไง
ก็เข้าใจมาว่าตั้งแต่ 5 ธันวาว่าจะปล่อยตัว 4 คนใช่ไหมครับที่โดนจับไปจนถึงวันนี้ 7 ธันวาก็เข้าใจว่าทางการพม่ายังไม่ปล่อยเนื่องจากว่ายังหาเกี่ยวกับข้อเท็จจริงหลายๆเรื่องยังไม่ได้ก็ต้องให้ทางรัฐบาลไทยคอยสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวของคนไทย 4 คนที่โดนจับตัวไปว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตอบคำถามสำคัญว่าตกลงว่าพื้นที่ที่ไปนั้นน่ะเป็นพื้นที่ทางมาทะเลเนี่ยเป็นพื้นที่ซับซ้อนทางทะเลจริงหรือไม่ไทยผิดหรือไม่ผิดใช่ไหมครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดไม่ผิดเนี่ยการตอบโต้ที่เหมาะสมควรที่จะเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่จริงๆเนี่ยการตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือไม่คือเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราผิดเนี่ยมันก็ต้องได้รับการตอบโต้ที่มันได้รับสัดส่วน
ครูออฟเป็นทุกอย่าง
ตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้สัดส่วนเนี่ยรัฐบาลไทยจะมีมาตรการในการบริหารจัดการ
ครับ
มีท่านอื่นไหมครับเพราะว่าเข้าใจว่าคงมี
ครับฝากอะไรถึงแพทองธาร
โค้งสุดท้าย
พี่เดี๋ยวขอให้ลองให้พี่คนอื่นได้บ้างนะขออนุญาตขอโทษด้วย
โค้งสุดท้ายวันที่ 20อะค่ะอยากให้ฝากจะยกทีมใหญ่มาเลยไหมคะมีใครบ้างคะที่จะมา
ก็คือเราคิดว่าต้องค่อยๆเปลี่ยนใจประชาชนมาเรื่อยๆมาเป็นช่วงเป็นช่วงอาทิตย์หน้าก็จะมีแกนนำ 2-3 คนตามมาแล้ววันที่ 20 เนี่ยก็คงจะมีเป็นเหมือนกับเป็นประเพณีของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนแล้วที่รวมกันแล้วก็กระจาย 25 อำเภอที่อุบลเนี่ยก็เป็นจังหวัดใหญ่ก็มีหลายอำเภอและหลายอำเภอก็มีความสำคัญก็คงจะกระจายสายคล้ายๆกับในอดีตที่ผ่านมาในทุกพื้นที่ โอเคนะครับขออภัยด้วย
พี่ทิมคะพี่ทิมคะ
เชิญ
พี่ทิมคะอย่างคุณสิทธิพรเนี่ยมีจุดแข็งอะไรที่พรรคประชาชนเลือกแล้วก็ทำให้คนอุบลมั่นใจว่าเลือกคุณสิทธิพรแล้วไม่ผิดหวัง
เป็นตัวแทนของคนตัวเล็กตัวน้อย เป็นนายกน้อยที่เป็นคนตัวแทนของตัวเล็กตัวน้อยอย่างพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยตลาดพุ่มพวงที่แกอยู่เนี่ยแกก็ลำบากมาก่อนเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ขายมาก่อนทำเกี่ยวกับโคเนื้อทำเรื่องเกี่ยวกับพริกส่งออกก็เข้าใจปัญหาแล้วก็เคยเป็นรองนายกมาก่อนเพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์พอสมควรแต่ที่สำคัญก็สมัครเป็นสมาชิกตั้งแต่ยังเป็นพรรคก้าวไกลก็มั่นใจได้ว่าอุดมการณ์แน่วแน่แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับก้าวไกลมาโดยตลอดถึงแม้ว่าจะเป็นรองนายก ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับก้าวไกลมาก่อนแต่ว่าก็ผ่านการอบรมนะครับแล้วก็อยู่กับพรรคก้าวไกลมาพอสมควรก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจนะคะค่ะพี่ทิมการันตีนะคะ
ครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
พี่ทิมการันตีนะพี่ทิม
ครับครับ
พี่ทิมการันตีนะทุกคน
ขออนุญาตด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ทิมต้องพักผ่อนนะคะว่าพี่ทิมต้องลงจากเครื่องก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะ นี่ค่ะนายกน้อยพี่ทิมการันตีนะคะประทับตาพี่ทิม
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่ท่าพี่ท่า พี่ท่าเห็นท่าหูนั่นเนี่ยพี่ท่า
ฝั่งนี้ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้
พี่ท่าเห็นท่าหูนั่นเนี่ย
โอเคครับเอาข้างหน้าเลย
ค่ะ ขอถ่ายรูป
ขออนุญาตนะครับ
เซ็นชื่อให้ได้ไหมครับ
ขอบคุณนะครับ
เซ็นชื่อให้ได้ไหมครับ
ครับแป๊บนึงนะครับ
ให้คนอื่นเข้าบ้าง
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ มานะคะป้าบ๊ายบายหน่อยจ้าโอเค นี่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะพ่อส้มเหนื่อยนะทุกคนคุณพิธาเหนื่อยอยู่นะครับดู จะเป็นศาลตายายได้แล้วจ้ะ นี่
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย เอาไปดูนายกน้อยเอาพวงมาลัยน้อยพวงมาลัยน้อย
โอเคต่อไป
เดี๋ยวเปลี่ยนวันนึงนั่นเงินหัวมันนี่ ไปบ่เห็นจังแล้วหรอกไปก็ใช่แน่
โอเคขอบคุณนะอยู่ดีมีแฮงเกอร์ครับขออนุญาตนะครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า